สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JellyHoro นะคะ หยุดไปนาน หยุดไปนาน <coughs> อ่ะป่วยด้วยเทศกาลด้วยอะไรด้วยนะคะอ่ะกลับมาทำคลิปแล้วนะ คลิปนี้เอาจริงๆ timeless ไม่ว่าจะเปิดมาดูตอนไหน ถ้าเกิดว่าsearch มาเจอคลิปนี้เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่พลังงานของเราและคลิปเนี่ยมัน match กันพอดีนะคะ โอเค หัวข้อในวันนี้ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือใครอยากจะจุดจุดจุดกับเราในฉบับ 18 บวกค่ะ วันนี้ยังไม่ได้สับไพ่นะ อยากให้ทุกคนเลือกหินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสับไพ่พร้อมกัน หิน วันนี้มาเป็น Tower หมดเลยนะคะ อันแรกนะคะ Labradorite นะคะ Labradorite อันที่ 2 Dreamy Amethyst ค่ะ Dreamy Amethyst และ Tower ที่ 3 Honey Calcite นะคะ ให้ทุกคนตั้งสมาธินะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธิถึงคำถามนะคะ ถาม ดูหินที่ดึงดูดเราเข้าไปหามากที่สุดนะคะ ถามขอให้ได้คำตอบว่าใครอยากที่จะจุดจุดจุดกับเราในตอนนี้นะ ถ้าใครต้องใช้เวลาทำสมาธินานหน่อยให้pause คลิปไว้ตรงนี้ ส่วนใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เริ่มจากคนกองที่ 1 เนาะอ่ะ เอาหินก้อนอื่นออกก่อน โอเค มาละ คนที่เลือก Labradorite นะคะ Labradorite นะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ใครอยากที่จะจุดจุดจุดกับคุณ แล้วเขาจะทำแบบไหนเนาะ วางไว้ตรงไหนดีเนี่ยนอนบนนี้แล้วกัน โอเค อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า ขอเริ่มที่เขาเป็นใครก่อน ขอเริ่มที่เขาเป็นใครก่อนนะคะ เริ่มที่เขาเป็นใคร อ่ะ มาเริ่มเลย มาเป็น Knight of Pentacles กลับหัว อ่ะ เดี๋ยวขอเพิ่ม ขอเปิดให้ครบก่อนเลยเนาะ Seven of Swords นะคะ Seven of Swords และ Two of Cups Two of Cups Eight of Wands และใบสุดท้าย และใบสุดท้าย เป็น Six of Wands นะคะ โอเค Wands ขึ้น 2 ใบ Wands ขึ้น 2 ใบแปลว่าเขาแบบมี passion ความร้อนแรงความหลงใหลให้เรามากพอสมควรเลยนะ มี passion มีความหลงใหลให้เรามากพอสมควรเลยนะคะ มี Two of Cups ขึ้น เขาอาจจะมีความรู้สึก คนคนนี้มีความรู้สึกดีๆกับเราด้วยนะคะ แต่คนคนนี้แสดงออกไม่ชัดเจน เป็นคนที่ทำให้เราสับสนอยู่ตลอดว่าชอบหรือไม่ชอบวะ ชอบหรือไม่ชอบวะ แบบเป็นคนที่เราแบบพูดไงดีอะ เป็นคนคนนั้นแหละ คนในใจของคุณที่คุณรู้สึกว่าตกลงไอ้นี่มันแปลกๆ มันชอบหรือมันไม่ชอบคนนั้นแหละ คนนั้นเลยนะคะ คนนั้นเลย เป็นคนที่เหมือนกับพูดไงดี บางทีก็มาแบบมั่นคงแน่วแน่ แต่บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจริงใจจริงๆหรือเปล่า ต้องการที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับเราจริงๆหรือเปล่า ชอบเราจริงๆหรือเปล่า นะคะ เป็นคนคนนั้นเลย คนที่คาใจเราอยู่นั่นแหละ คนที่เราไม่มั่นใจว่า คิดยังไงกับฉันนะคะ เขาคือคนที่อยากจะจุดๆๆกับคุณค่ะนะ แล้วคนนี้เป็นคนที่แบบมากระทันหันด้วยนะ เราเลยเหมือนไม่ค่อยแน่ใจอะคือเหมือนกับกระทันหันไม่ได้หมายความว่าเพิ่งรู้จักกันนะสำหรับบางคนที่เปิดมากองเนี้ยอาจจะเพิ่งรู้จักกันจริงๆ แต่อีกกลุ่มนึงอะคือกลุ่มที่รู้สึกว่าที่ผ่านมามันปกติมาตลอด อยู่ดีๆก็ไม่ปกติ แบบกระทันหันแบบที่เราไม่แน่ใจว่า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะ ของคนกองที่หนึ่ง ตอนนี้เป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เป็นประมาณนี้นะ ก็คือไม่ได้มีบอกลักษณะ ไม่ได้มีบอกแบบ อะไรเกี่ยวกับตัวเขามากนัก แต่ว่า พอคิดว่าคนกองเนี้ยน่าจะมีคนหลากหลายประเภทแหละที่เลือกกองนี้นะ มันเลยไปเด่นไปในเรื่องของ และคนที่มาเลือกกองเนี้ยน่าจะเป็นคนที่แบบว่ามีคนที่ตัวเองสงสัยอยู่แล้วว่า ชอบเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้มันเลยขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ โอเค คราวเนี้ยสิ่งที่มันทำให้เขาไม่ได้เข้าหามา พอมันเป็น Knight of Pentacles แบบกลับหัว พอมันมีใบเนี้ยขึ้นมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามันอาจจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้ มันมีส่วนที่มันติด มันมีส่วนที่มันขัดอยู่นะคะ มันมีส่วนที่มันขัดอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาหา เดี๋ยวขอเปิดไพ่ Oracle ดูความรู้สึกเขาเพิ่มเติมอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดๆที่เขาอยากทำเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไรนะคะ โอเค ไพ่ Oracle ขึ้นมาเป็น Inspiration Inner Child และ Solitude นะคะ โอเค พอมีใบ Solitude ขึ้นอ่ะ มันก็คือมันไปล้อกับส่วนที่เขารู้สึกตันแหละเนาะ มันอาจจะมีบางส่วนที่เขารู้สึกว่าเขาต้องเอา กลับไปคิด เอากลับไปเก็บกับตัวเอง เอากลับไปอยู่กับตัวเองนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเหมือนกับสานต่อความรักของเรา แต่เขาอยากสานต่อไหม เขาอยากให้มันประสบความสำเร็จอะเขาก็ดูชอบเรานะ เขาก็ดูชอบเรามากๆนะ เราเป็นแรงบันดาลใจของเขา เราคือคนที่ทำให้เขาเหมือนแบบว่า สามารถใช้ความเป็นเด็กของตัวเองดึงพลังงานความเป็นเด็กของตัวเองออกมาได้อะ เนาะ มันทำให้เหมือนเขามีความสุขได้ฮีลได้เติมเต็มหัวใจ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันจุดๆที่เขาอยากทำมันคืออะไรอ่ะสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ขอแบบ ขอไม่โชว์ไพ่นะเพราะเดี๋ยวมันจะแบบว่า โดนเนาะ อ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นจุดๆที่เขาอยากทำอ่ะ เขาอยากเห็นเราถอดให้เขาดูนะคะเขาอยากเห็นเราถอดให้เขาดูนะแล้วก็จากไพ่ชอบช่วงตัวช่วงบนของเรามากค่ะทางด้านหน้าและด้านหลังช่วงด้านบนเนี่ยครึ่งตัวบนชอบมาก ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความสวยงามนั่งท่าไหนก็สวยอยู่ท่าไหนก็สวยนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาอยากทำกับเรานะ ถ้าเกิดว่าได้ไปเจอกันได้ไปหากันได้ไปอะไรกันอย่างเงี้ย คือ ถ้าเกิดมันตั้งแต่ตรงโซฟาได้เขาก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงโซฟาแบบกินข้าวยังไม่ทันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าได้อยู่2ต่อ2เมื่อไหร่คือเขาอยากที่จะแบบ เข้าหาคุณทันทีนะคะเข้าหาคุณทันที อยากจะใกล้ชิดอยากจะคลอเคลียร์อยากจะนัวเนียอยากจะทำทุกๆอย่างที่ทำได้นะคะอยากจะเหมือนแบบอยากจะจูบไปทุกส่วนเลยนะสิ่งที่เห็นขึ้นมาจากไพ่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คุณแต่งตัวเซ็กซี่ให้เห็นนะอยากให้แต่งตัวเซ็กซี่ให้เห็นตรงจุดเนี้ยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิด แต่งไปเจอกันโดยที่เจอคนอื่นได้ไม่ด้วยไม่ได้อยู่กัน2ต่อ2อ่ะเขาจะโอเคไหมแต่เขาอยากเห็นคุณแต่งตัวเซ็กซี่นะคะถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราก็คิดแบบเดียวกันกับคนคนนี้เหมือนกันคนที่เราสงสัยอยู่ว่าเขามาชอบเราหรือเปล่าอ่ะอาจจะลองแต่งให้เขาเห็นก็ได้ค่ะให้เป็นเหมือนกับแบบ เป็นน้ำจิ้มให้เขาเห็นนิดนึงเนาะอาจจะไปกระตุ้นความที่เขาให้รู้สึกว่าเขาอยากพยายามมากขึ้นอยากที่จะเหมือนกับ มาสานต่อกับเรามากขึ้นไม่ว่าวิธีทางไหนเนาะไม่ว่าวิธีทางไหนเหมือนให้กระตุ้นความสนใจเขานั่นแหละนะคะอ่ะคนกองที่1เป็นประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ โอเค ต่อไปคนกองที่2ค่ะคนที่เลือก Dreamy Amethyst นะคะนี่คือคำทำนายของคุณนะเรามาดูกันก่อนว่า ใครนะคะใครเอ่ยใครหนอใครที่ อยากจะจุดจุดจุดกับเราเขาเป็นใครเรามาดูกันอู้เป็นคนที่เราไม่คาดฝันไม่คาดคิดไม่เคยสงสัยเลยว่า คนนี้เนี่ยนะมาชอบเราจริงเหรอจริงดิ ใช่เหรอช็อก ช็อกมากนะคะสำหรับคนคนนี้อ่ะเป็นคนที่เจอกันที่ทำงานหรือเรียนด้วยกันทำงานหรือเรียนด้วยกันนะคะ เจอกันในเรื่องงานไม่ว่าจะความสัมพันธ์จะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานทำงานที่เดียวกัน หรือเป็นลูกค้าต้องติดต่อดีลงานกันเป็นซัพพลายเออร์เป็นอะไรอย่างเงี้ย นะมีเรื่องงานเรื่องเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเรื่องงานเรื่องเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องนะอ่ะต่อมาเขาเป็นยังไงอีก ต่อมาเขาเป็นยังไงอีก เขาเป็นคนที่ดูลุยดูสู้ดูแบบ ดูเป็นคนไม่ย่อท้อกับอุปสรรค เป็นคนที่ดูชีวิตแบบ ชีวิตต้องสู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เขาดูเป็นคนอาจจะแข็งกระด้างนิดนึง หรือพูดแรงนิดนึงหรืออะไรอย่างนี้ นะ แต่ว่า อ่ะ เรามาดูกันต่อดีกว่า เรามาดูกันต่อดีกว่า ว่าเขาเป็นคนยังไงนะ ว่าเขาเป็นคนยังไง อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเจอความเจ็บปวดมา อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องอกหักอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นปัญหาด้านอื่นในชีวิตที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดหัวใจด้วยก็ได้เหมือนกันนะ ด้วยก็ได้เหมือนกันอ่ะและสุดท้ายเขาจะเป็นคนยังไงได้อีกคะโอเค เป็นคนมีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ บางคนอาจจะเป็นตำรวจทหารนะอ่ะถ้างั้น ถ้าเป็นพวกตำรวจทหารหรือข้าราชการระดับสูงๆหรืออะไรเงี้ย อาจจะเป็นที่เราอาจจะต้องไปติดต่อเขาในเรื่องงาน เริ่มต้นด้วยเรื่องงานแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ ถ้าเกิดว่าทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่ประสบความสำเร็จเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะสำหรับคนกองนี้ สำหรับคนกองนี้คนที่แบบเล็งๆคุณอยู่นะเล็งๆคุณอยู่อยากจะจุดๆๆกับคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมกันแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยไปดูว่าไอ้จุดๆๆที่อยากทำคือทำอะไรอ่ะ Fairy Spotting นะคะ อันนี้คือ Tree Wisdom โอเค และใบสุดท้าย Flourish อ่ะสามใบนี้นะคะสามใบนี้นะ พอมันเป็นคนที่เราไม่คาดฝันนะ เราอาจจะต้องแบบใช้ความเชื่อมั่นนิดนึง พอหลบจากจังหวะการอึ้งอ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมารู้เองว่า เอ้ย ที่เขาพูดมันอาจจะมีเค้าโครงความจริงนะ ว่าเขาชอบเราสนใจเราอะนะคะ แล้วก็คนคนนี้มีประสบการณ์มีความรู้ที่พร้อมจะถ่ายทอดให้เราเยอะ การคบกับเขาหรือการคบกับเขาไม่ได้หมายความว่าต้องไปคบเป็นแฟนหรืออะไรนะ การคบกับเขา การมี connection กับเขาอะ ไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ตามนะ จะเป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้นะคะ จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะ เป็นเรื่องที่โอเคนะ ได้ประสบการณ์เพิ่มในชีวิตนะคะ โอเค อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าจุดๆๆที่เขาอยากทำมันคืออะไร เอ๊ะ มันเป็นยังไง อ่ะ มาดูกันเลย โอเค จุดๆๆที่เขาอยากทำอ่ะ เขารู้สึกว่าอยากที่จะดูแลโอเอทนุถนอม อยากที่จะเหมือนกับ คือถ้าเป็นในเรื่องนั้นน่ะ ถ้าเป็นในเรื่องนั้น เขาจะโอตามนะคะ แล้วก็ แต่ว่าระหว่างที่ทำอ่ะอาจจะไม่ได้อ่อนโยนไปซะทีเดียว ไม่ได้อ่อนโยนไปซะทีเดียว แต่เขาจะคอยตามโอทีหลังนะคะ แล้วก็คนคนนี้ คนที่เปิดมาดูกองเนี้ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนแล้วนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยที่เปิดขึ้นมานะคะ เจอว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากมีกับเราจริงๆไหม อยากมีกับเราจริงๆค่ะ แต่ว่ามันเป็นความอยากมีที่มันแอบมีความต้องแอบ อาจจะไม่ใช่ทุกคนในกองนะ แต่มีบางคนในกองที่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแอบ ไม่เขาก็เราที่ต้องแอบนะคะ ไม่เขาก็เราที่ต้องแอบ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเช็คเลยว่าคนคนนี้แบบมีแฟนหรือเปล่า มีภรรยาแล้วหรือเปล่า เราก็อาจจะต้องไปเช็คนิดนึงนะคะ เราจะได้เหมือนกับไม่โดนหลอก โอเค ชัดเจนว่า โอเค ชัดเจนมีไพ่มาสนับสนุนไพ่ที่เปิดไปก่อนหน้านี้ว่า คือเขาจะโอบตามหลัง แต่ระหว่างที่ทำอ่ะ คือค่อนข้างดุนะคะ ค่อนข้างดุมากๆ จะค่อนข้างใช้แรงเยอะ ใส่แรงเยอะ และต้องการทำให้เราหมดแรงนะคะ ต้องการทำให้เราหมดแรงเพื่อที่ตอนท้ายเขาจะได้โอได้ จะได้แบบเหมือนแบบอยู่ในกำมืออะ นึก feel ออกปะ เหมือนแบบพอสุดท้ายแล้วเหนื่อยมากๆอยู่ในกำมืออะไรเงี้ย แต่ก็คือดูแลดี after care ก็มีนะคะ after care ก็มี แล้วก็มีความที่อยากจะทำในธรรมชาติ อยากจะทำในธรรมชาติอาจจะหมายความว่าเขาจะชวนเราไปเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูเขาทะเลอะไรก็ตาม คืออยากจะชวนเราไปเที่ยว ทำในที่ที่มีบรรยากาศสวยๆ ทำในที่ที่มันแบบดูโปร่งดูโอเค ก็คือคนนี้ก็ตาม step เขาอะเนาะ เป็นคนที่มี feeling ว่าแบบประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็เนาะ อาจจะอยากแบบ spend time spend money ให้มันดูแบบโรแมนติกสุดๆ อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ของคนกองที่ 2 ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ คนที่เลือกกองที่ 3 ค่ะ Honey Calcite เรามาดูคำทำนายของเราดีกว่า อ่ะ มาสับไพ่ไปพร้อมกันตั้ง คนกองที่ 3 ตั้งสมาธิก่อน อ่ะ ใครคือคนที่ไม่มีสมาธิตั้งสมาธิก่อนนะคะ ให้เวลา 5 4 3 2 โอเค อ่ะ อยู่กับคลิป อยู่กับคลิปนะ อ่ะ เรามาดูกันปลิ้นอีกแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เอาใบนี้ออก จริงๆมันออกมาถูกทางนะ จริงๆมันไม่ได้ออกมากลับหัวนะ โอเค อ่ะ Ace of Cups ใบแรก ใบแรก คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เข้ามาหาแบบ เป็นคนที่เข้ามาหาแบบปกติ กองเนี้ยปกติที่สุดแล้ว คือเข้ามาแบบ เข้ามาจีบ คือคนที่อยากแบบจุดๆๆกับเรา คือคนที่แบบเข้ามาหาเรา เข้ามาชอบเรา เข้ามาจีบเราได้คุยกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน กองนี้สำหรับคนที่อยู่ไกลกันนะคะ อาจจะแบบว่าบ้านห่างกันหลายชั่วโมงนะ หรืออยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศนะคะ หรือเขาย้ายมาทำงาน เราย้ายไปทำงานในที่ที่ใกล้เขาเลยได้เจอกันอะไรแบบเนี้ยนะ มีเรื่องของระยะทาง มีความแตกต่างเรื่องสถานที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ มาดูอีกว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนดูใจดีกับทุกคน เราอาจจะไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรยังไงกับเรา เพราะว่าเขาดูเหมือนจะใจดีกับทุกคน คนไว้ใจเขา ขอความช่วยเหลือจากเขา เขาเป็นคนเหมือนแบบคนของสังคมนิดนึงอะค่ะ นะ เป็นคนที่แบบคนถ้าติดขัดอะไรจะเข้าหาเพื่อขอความช่วยเหลือคนคนนี้นะ เป็นคนดีจริงๆด้วย โอเค Hierophant ไพ่นักบุญนะคะ ไพ่นักบุญขึ้น โอเค เขาเป็นคนดีจริงๆ เป็นคนดีอะ เป็นคนแบบมีคุณธรรม มี moral compass มีคติธรรมของตัวเองที่จะต้องทำ มีคุณธรรมในใจนะคะ ก็คือนั่นแหละนะ เป็นคนดี คือคนในชีวิตที่เราแบบตอบได้แค่เขาเป็นคนดีอะ คนนั้นแหละคือคนที่อยากจะจุดๆๆกับเรานะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกัน Purity โอ้โห ไพ่ Oracle ก่อนที่จะไปดูไพ่ 18 ก่อนที่จะไปดูไพ่ 18 บวกเนาะว่าอะไรยังไง แต่แบบใบแรกมา Purity เออ คือเขาแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วย ไม่ได้หมายความว่าเขาบริสุทธิ์ไม่เคยอะไรมากับใครเลยนะคะ หมายถึงจิตใจเขาว่ามันแบบบริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็คือเป็นคนดีจริงๆ Lost and Found และ Motivation นะคะ เขารู้สึกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจของเขา เป็น motivation ของเขา เป็นกำลังใจของเขานะคะ ส่วน Lost and Found เนี่ย Lost and Found เขาอาจจะสูญเสีย สูญเสียเหมือนพูดไงดีอะสูญเสียความอยากที่จะมีแฟนความคิดในด้านนั้นไปแล้ว แล้วเหมือนเราไปปลุกมันให้ตื่นขึ้นนะคะว่า เอ้ยเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ เขาก็น่าจะสามารถแบบ ยังมีความรักได้ยังอะไรได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่แบบ พี่ชายที่แสนดี คนที่คอยช่วยเหลือทุกคนหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะหรือแบบพี่สาวที่แสนดี คนที่คอยต้องคอยช่วยเหลือทุกๆคนนะคะอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า ไอ้จุดๆที่เขาอยากทำกับเรามันคืออะไรมันเป็นยังไงเนาะ โอเค อยากเห็นเราในหลาย ๆ อิริยาบถค่ะ อันนี้โชว์ไพ่ให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างแบบว่า ภาพมัน มาก ๆ นะคะ อ่ะ อยากดูเราในหลาย ๆ อิริยาบถ ในหลาย ๆ แง่มุมอยากลองหลายอย่างอยากลองหลายท่า ยิ่งได้ลองเยอะเท่าไหร่ ยิ่งจะเป็นเรื่องดีสำหรับเขานะคะ เพราะเขาอยากลองมาก ๆ นะ แล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากเข้าหาเราอย่างรุนแรงมากเกินไป เขากลัวเราตกใจ เขากลัวเราจะแบบไม่กล้าที่จะ เหมือนมีกับเขาอะคือเขากลัวนะ เขารู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้เปิดใจกับเขาเต็มที่ ด้วยเหมือนกัน เขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะแบบ กระโจนเข้าไปหา ยังไม่กล้าที่จะกระโจนเข้าไปหานะคะอ่ะขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าเป็นยังไง เขาไม่แน่ใจว่า เขาจะสามารถทำให้เราพอใจได้ไหม แต่เขาก็อยากที่จะดูแลเราในด้านนั้น อย่างที่บอก อยากลองทุกๆอย่างอะคือไม่ว่าเราจะขออะไร อยากลองอะไรพร้อมที่จะทำให้ สามารถ request ได้เลยนะคะ แล้วก็ หลายภาพมากที่เป็นภาพที่แบบ ดูอยากอุ้มและดูอยู่ในครัว ไม่รู้ว่าเขาเป็น <laughs> อะไรกับในครัวนะคะ แต่ว่าอยากลองในครัว อยากลองในที่ที่มีอาหารอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็คือแบบบนเคาน์เตอร์หรือบนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการให้เราเอาใจเขามากขนาดนั้นนะ เขาว่าอยากเอาใจเรามากกว่า เขาอยากให้เราแบบว่า อยากให้เรามีความสุข อยากให้เรา happy อยากที่จะเหมือนกับ อยากที่จะแบบทำให้เราเหมือนกับไปสุดในทุกด้าน อยากลองอะไรให้บอก อยากทำอะไรให้บอกนะคะ อยากทำอะไรให้บอก อ่ะ ขออีกสักใบหนึ่ง ขอดูหน่อยว่ามันมี pattern ไหมว่าเขาชอบส่วนไหนของเรา ส่วนที่เขาชอบน่าจะเป็นอกเราค่ะ มีรูปหลายรูปมากที่เปิดอกโฟกัสที่อกนะคะ คือน่าจะวนเวียนอยู่กับแถวนั้นนานน่ะ ถ้าเกิดว่าได้มีอะไรได้อะไรกันจริงๆนะ น่าจะวนเวียนอยู่ช่วงนั้นนานนะคะ ถ้าคุณชอบก็นี่ก็น่าจะถูกใจ ถ้าชอบให้คนวนเวียนเล่นอยู่แถวนั้นเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีหน้าอกสวยด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาดูแบบโฟกัสมากๆกับช่วงอกค่ะ อ่ะ กอง3ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย